สนุกรู้ลงมือทำ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการพับน้องแมว โดยคุณครูวิชุนี รักวีรธรรมสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คงจะรู้แล้วว่าคุณครูเนี่ยก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาพับน้องแมวกันค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาพับน้องแมวเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการพับน้องแมวเนี่ยมีอะไรบ้าง ไหนเด็กๆมาช่วยคุณครูเลือกหน่อยค่ะ จากอุปกรณ์แล้วก็วัสดุที่คุณครูเตรียมมา เด็กๆคิดว่าการพับน้องแมวต้องใช้อะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้เพียงกระดาษกับสีเท่านั้นเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการพับน้องแมวกันนะคะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็นำกระดาษที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนำมาพับครึ่งตามภาพค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพับมุมด้านล่างขึ้นค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็จะหักมุมด้านบนทั้งสองด้านนะคะ มาเป็นหูน้องแมวดังภาพค่ะ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้วให้นักเรียนพลิกกระดาษนะคะ เป็นอีกด้านหนึ่ง เราก็จะได้โครงหน้าของน้องแมวนะคะ จากนั้นให้ใช้สีนะคะ วาดหน้าตาของแมว แล้วก็ระบายสีสันให้สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ หลายคนนะคะก็รู้แล้วนะคะว่าคุณครูเนี่ยจะมาสอนเด็กๆพับน้องแมวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาพับน้องแมวเนี่ยให้เด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษสีเหลืองนะคะ ที่คุณครูเนี่ยได้อ่าให้นักเรียนเอาไว้นะคะนำขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อนำขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นเลยว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้อยู่ค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเริ่มในส่วนของหูน้องแมวค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะพับปลายทั้งสองด้านนี้นะคะ ขึ้นไปเป็นหูน้องแมวอ่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ พับขึ้นไป เวลาพับนะคะให้เด็กๆกะให้มันถึงกึ่งกลางนะคะ แบบนี้เพื่อที่หน้าน้องแมวน้องแมวเนี่ยจะได้ไม่เบี้ยวนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็มาพับหูอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะอ่าเราได้หูน้องแมวสองข้างแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้หัวของน้องแมวเนี่ยตอนนี้ยังแหลมอยู่ เราก็จะพับลงมาให้เป็นหัวน้องแมวนะคะอ่าพับลงมาเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะน้องแมว แต่หน้าของน้องแมวเนี่ยเราไม่ได้ใช้หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆกลับหลังหันนะคะอ่าเจอแล้วใช่ไหมคะน้องแมว อ่าแต่น้องแมวตอนนี้นะคะยังไม่มีหน้าตาไม่มีสีสันสวยงามเลย ให้เด็กๆนะคะนำน้องแมวเปล่าๆแบบนี้ไประบายสีค่ะตกแต่งให้สวยงามอย่างเช่นของคุณครูเปาเนี่ยคุณครูก็วาดตาวาดจมูกวาดปากวาดหนวดแต่เราก็ใส่โบให้น้องแมวด้วยนะคะคุณครูก็อยากรู้แล้วสิคะว่าอ่าน้องแมวของเด็กๆเป็นยังไงยังไงเมื่อนักเรียนเนี่ยพับน้องแมวเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะได้ลองทำตามแล้วก็อย่าลืมส่งน้องแมวนะคะมาให้คุณครูได้ดูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะ